สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มารีวิวแกะกล่องสินค้าจากแอปพลิเคชัน Fingo นะครับมาอีก 2 รายการนะที่ สั่งไปนะครับ อันนี้ แกะฝาไว้แล้วไว้รอเปิดนะครับนี่นะขออนุญาตแกะให้ดูนะครับ ที่สั่งไปก็จะเป็นชุดหม้อหุงข้าวนะแล้วก็เดี๋ยวนะ ที่ผมสั่งไปมันจะมีอ๋อนี่สาย USB นะครับสำหรับสายชาร์จโทรศัพท์ 1 ตัวนะที่สั่งไปเขาจะส่งมาบรรจุในแพ็คเดียวกันก็โอเคนะขออนุญาตแกะพร้อมๆกันนะครับ ตรงนี้เป็นหม้อหุงข้าวนะขนาดเล็กนะครับอเนกประสงค์นะหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งทอดได้ด้วย อันนี้เห็นในคลิปแล้วน่าใช้ นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันนะ ของใหม่นะ <laughs> ของใหม่ลองแกะดูนะครับไซส์มินินะไม่ถึงกับใหญ่โตมากมายนะครับ ลองดู เป็นฝากระจกด้วยนะฮะนี่เป็นฝากระจกนะนี่กล่องไม่มีละขออนุญาตเก็บ โอเค มี ตัวหม้อนะครับ แล้วก็ซึ้งให้1อันนะหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งโอเค เดี๋ยวมาดูกัน มาดูตัวนี้ก่อนสีฟ้าที่สั่งไปชุดนี้มีหลายสีนะครับ มีหลายสีนะมีชมพูฟ้าเขียวแต่ว่าผมชอบอันเนี้ยสีฟ้าผมว่ามันน่ารักดี นะเดี๋ยวมาดูเนื้องานกันนะครับ ชุดนี้ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ท่านใดที่ อยากจะได้เป็นหม้อชาบู ได้เลยนะครับ เป็นฝาแก้วค่อนข้างจะ นิดนึงโอเคนี่นะฝาแก้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่ฝาทีหลังนะครับ ข้างในก็จะมี โอเคนี่ ตัวครอบฝาแก้วนะครับ แล้วก็ ปลั๊กโอเค เป็นเทฟลอนนะครับ หุงข้าวทอดไข่เจียวไข่ดาวไข่นะครับหม้อชาบูได้หมดเลยนะครับ แล้วก็นึ่งได้ด้วยนะ ผมถึงบอกว่าผมว่ามันนิ่มคุ้มนะน่ารักดีด้วยนะ หุงอุ่นตุนต้มนึ่งนะครับ สินค้าจากแอปพลิเคชัน Fingo นะของเราเองนะครับ ลองโหลดแอปพลิเคชันมาช็อปดูครับเนี่ยสินค้าเราเองนะครับ แนะนำเลยนะครับ โหลดแอปพลิเคชันฟรีนะครับ วันนี้นำเสนอแค่นี้ครับ หุงอุ่นตุนต้มนึ่งโอเค แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ